หลังจากที่คุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา ได้รับการประสานจากคุณพัฒน์ตรังปราการ เจ้าของพัฒน์ Elephant Conservation เรื่องแม่รับของน้องกันยา ช่วงนี้ระหว่างเตรียมความพร้อมและประเมินสุขภาพของน้องกันยา ทางคุณพัฒน์ได้สรุปเรื่องราวของแม่ช้างลูกช้าง 3 คู่คร่าวๆ ให้กับคุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชารับทราบเรื่องราว ซึ่งได้แก่แม่น้อยกับน้องเอย่าวัย 6 เดือน แม่วันดีกับน้องทาริน และล่าสุดคือแม่บือลาและลูกน้อยเพศผู้ที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ที่จะเป็นครอบครัวใหม่ให้กับน้องกันยาลูกช้างป่าพลัดหลงต่อไปค่ะ ขอขอบคุณคุณหนูนากัญจนาศิลปะอาชา และคุณพัฒน์จากพัฒน์ Elephant Conservation ด้วยค่ะ
คุณหนูนาครับ อันนี้เป็นการ อัปเดตข้อมูลนะครับ ให้คุณหนูนารับทราบนะครับ คู่แรกนะครับ แม่น้อยนะครับ อายุ 28 ปีนะครับ แล้วก็ลูกน้อยของแม่น้อยคือเอย่า เอย่าเป็นช้างเพศเมียเหมือนกัน แล้วก็อายุ 6 เดือนแล้วครับ แต่ว่าช่วงนี้เอย่าเจ็บขา สังเกตจะกระเพก เจ็บขา นะครับ ต้องดูแลเอย่าเป็นพิเศษนิดนึง แล้วก็แม่น้อยก็เป็นช้างที่สมบูรณ์ แล้วก็มีน้ำนมเยอะเยอะมากนะครับ คู่ถัดไปก็จะเป็น ที่คุณหนูนาได้ ทราบได้พบไปแล้วนะครับ ก็คือแม่วันดี แล้วก็น้องทารินนะครับ แม่วันดีเนี่ยอยู่ในภาวะสมบูรณ์สุดขีด แล้วก็ดูแล้วเป็นช้างที่ให้นมง่ายมาก แล้วก็เป็นช้างที่ ไม่ตื่นกลัวกับอะไรนะครับ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมใดๆที่เป็นสภาพแวดล้อมใหม่ๆเนี่ย แม่วันดีก็สามารถปรับตัวได้ดีนะครับ ลูกน้อย ทารินนะครับ ก็ดื่มนมได้ดี แล้วก็เป็นช้างที่ น่ารักมากนะครับ แต่ที่มาแรงแซงทางโค้งคือเกิดมาวันเดียวตัวใหญ่กว่าช้างที่เกิดมาได้ 5 วัน 6 วันนะครับ ก็นี่เลย ตัวนี้ยังไม่มีชื่อนะครับ เป็นลูกช้างน้อยที่เพิ่งเกิดใหม่เพศผู้ตัวใหญ่มาก แล้วก็ ที่เซอร์ไพรส์ก็คือตัว แม่เป็นช้างที่ตัวบางตัวเล็ก แต่ด้วยวัยด้วยสัญชาตญาณที่ มีการผสมพันธุ์มาแล้วนะครับ ก็เราไม่ได้เร่ง แล้วก็ไม่ได้เป็นช้างที่ผสมพันธุ์ไวเป็นเรื่องปกติของช้างอายุ 13 14 ที่จะท้องแล้วก็มีลูกนะครับ บำรุงมาตลอดเวลาแต่ว่าไม่ค่อยอ้วนนะครับ แต่หลังจากนี้ก็คงจะบำรุงเต็มที่มากกว่านี้ ซึ่งก็เป็นไปตามแผน เราไม่ได้ตั้งใจจะ เลี้ยงแม่ช้างให้อ้วนตุ้ยเหมือนใน ที่อื่นๆ หรือว่าในภาพที่มนุษย์หลายๆคนเข้าใจหรือคาดหวังว่าลูกช้าง หรือตัวแม่ช้างจะต้องตุ้ยอ้วนกลมนะครับทางเราอ่ะจะคุมเพราะเราได้เรียนรู้มาแล้วว่าช้างที่ หุ่นกำลังดีนะครับ คือ body Body Condition Score ระดับ 3 4 4 บวกเนี่ยเป็นช้างที่มีโอกาสในการตั้งท้องและคลอดสำเร็จสูง ที่ผ่านมาเราก็เจอสถิติที่น่าตกใจอย่างคือช้างที่อ้วนเกินไปแล้วก็ระหว่างที่ตั้งครรภ์เดินน้อยไม่ได้ออกกำลังกายแล้วก็ overfed คือ กินเยอะเกินไปนะครับปรากฏว่าคลอด มี complication คลอดไม่สำเร็จแล้วหลายๆเคสก็ ลูก ติดอยู่ในท้องนะครับคาอยู่ในท้อง ทางหมอที่โรงพยาบาลช้างลำปางก็ในช่วง 5 ปีหลังก็เจอประสบเหตุเยอะมากในการที่ต้องผ่าซาก ลูกช้างออกนะครับตอนนี้ก็ เป็นการอัปเดตของแม่ช้าง3คู่ นะครับที่กำลัง อยู่ในภาวะ เตรียมตัวเตรียมความพร้อมแล้วก็ถือว่าเป็น ทางเลือกที่เราจะใช้ในการ apply เทคนิคต่างๆที่จะ make sure ได้ว่าน้องกันยา ลูกช้างพลัดหลงนะครับจะได้นมแล้วก็ได้ใช้ชีวิตได้ใช้ สังคมแห่งการเรียนรู้แล้วก็อยู่กับช้างร่วมวัยนะครับ ไปขา ไปขา